กับพี่กระเทยทีเดียวนี่ไหม ออกแม่แพ้คักแท้ โอ้ยเนาะ เอ้ย โอ้ยบางหันก็บอกต่อเนื่องเพิ่นละ แต่เรียนตัวนั่งเพ่นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้อยู่ในถาดน่ะสิบ่แม่นเพิ่นนี่น่ะสิแม่นซุ่มอยู่กองสลากผู้ได้ค่อยว่าแล้วนี่ เฮ็ดบาปพี่เฮ็ดบาปน้องคักเด้อ ออกมาได้จังไหน 44บ่นี่แหม่ งวดก้อนก็ออก00พอแห้งแล้ว เพราะเป็นพยาบาลขึ้นมาเปิดงานอีกเด้อ แล้วก็เพราะเป็นพระโล่งนี่ เห็นว่าแต่งตัวจังสิในอำเภอผู้ได้ถือว่า ในอำเภอมาพ่อพี่พ่อน้อง ว่าหันยางพันคุมแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดขนมขาย ก็เลยแวะอุดหนุนเพิ่นจักน้อยสันดอกใส่ละขนมที่นี่ไพ่สับปะรดนี่เด้ ผู้ใดเคยเข้าเซเว่นก็สิรู้จักอยู่ดอก ผู้บ่เคยเข้ากับเม็ดจัดเลย เอามาพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้ก็ว่าบริการพี่บริการน้องนั่นล่ะผู้ใดมีธุระทางอำเภอติดต่อทางอำเภอมาหาข่อยเด้อแจ้งเกิดแจ้งตายหรือว่าจดทะเบียนสมรสผู้ใดแต่งงานใหม่ๆมาที่จดทะเบียนให้ ผู้เมื่อมีความสมรสเท่าเทียมต่อพี่น้องผู้หญิงจดกับผู้หญิงก็ได้เด้ผู้ชายจดกับผู้ชายก็ได้ท่านสมัยกูมือนี่ อำเภอของเฮามาเด้อ มันหยังเอก อยู่ทางสุพรรณก็เลี้ยงหมูกี้ติบาดนี่แม่
ใส่ละหมูกี้
อันนี้ดำๆคือลืออยู่นี่เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าพูดไปทั่ว
โอ้โอ้โอ้บัดได้แท้บ่แม่นหมูกี้เบิ่งหน้าคักแล้ว
อะไร
เลี้ยงเท่าตัวนี่
โอ้ยไม่ใช่ลิงไม่ใช่ลิง
บู๊ย
เรามาเล่นที่เมืองไทยแล้วก็พูดภาษาไทยตัว
อะไร
ในอำเภอจำหนูไม่ได้เหรอคะ
ใครอ่ะ
แม่บ้านค่ะ
แม่บ้านเสียเอก
แม่บ้านในอำเภอไงคะ
เสียเด้อนี่
เซ็กซี่ไหมคะนายอำเภอ ชุดโต้ลมหนาวนะคะ เซ็กซี่ไหมคะ
เอาลงเอาลง สุพรรณพันสิแรงละปีนะ โอ้ย เฮ็ดหยังกับบ่คือจักอย่างจักแนวภาษาเฮ็ดเซ็กซี่เสือๆมันสิยากสิซ่าอีหยัง คันเฮ็ดว่าเป็นเบิ้งเอ้ยเสียได้เบิ้งอาจารย์ขอดนตรีนะจ้า เฮ็ดคือใหญ่เนี่ยจังสิได้กินผู้ไส้นะ
แม่มึงเอ้ยเป็นไรก็กูอีก
เจ้า
อุ้ยสีเสียใน
อย่าง
สีแดงด้วยมีรูปหัวใจด้วย
อ่ะก็ธรรมดาแหละเนาะคนกำลังมีความรักเนาะ
ใช่เหรอ
ขนาดหัวนมก็ยังสีชมพูเลย เสือในว่ามันเสือในธรรมดาเนี่ยเสือในบลูทูธผู้นี้
คือว่าเสียในหูทูด
เอากันไล่สายเดี๋ยวเนาะ
โอ้ยจะเป็นเพิ่นคัก
เอ้ยจะเป็นสีละ
เฮ็ดยังมานี่
ถอดออกจุเนาะ
อุ้ยอย่าถอดอย่าถอด
บ่ถอดจังไหนบ่ซักแจ๊กเจียกูขั้นกันเนาะ
มาเล็กฟาดหน้าข่อย นายอำเภอ หนูให้โอกาสกลับใจ
กลับใจแบบไหนกันนี่
ดูนะคะ
ดูอีหยังอีกจักสิดูอีหยังดอกมันมีแนวดูอยู่ติใส่เดี๋ยวนี้
ยั่วปะคะนายอำเภอ
เอ้าบุ้ยไปไหนแท้ปาสมกับเพิ่นเป็นแม่บ้านทำความสะอาดอีหลีพี่น้องไปใส่มาใส่กับพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดไปสมองสมบัติอรรถใส่เบิ่งดู โอ้มีหวดลูกเหม็นผมตัวนี้แม่ เห็นไหม เอ้าด้ามไม่ถูพื้นยังเอามาไว้ในนี่แม่
อันนี้มันไม่ได้ไม่ถูกเพื่อน
มายืนถูพื้นจะเข้าได้ไหม
อันนี้มันไม่ได้ไม่ถูกเพื่อน
แล้วยังสนะ
ค่อยกู กะทิจับโพดจับโพด
ไปทำความสะอาดออก
ยับเก้าเลยถอว่าถ้าได้ถึง8 โมงหรอกไม่พูดอะไรไม่
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยหนูด้วย
อะไรอ่ะ
ห้องน้ำตั้งเยอะตั้งแยะคนใครก็ไม่รู้ทำไปทั่วมากเลย
เห็นอีหยัง
เฮ้ยหนูเดินไปข้างหลังเหยียบขี้ใครก็ไม่รู้
เชื่อ
ก้อนบักใหญ่หนึ่งขี้หมอลำหรือขี้คนดูก็ไม่รู้ เท่าแขนเลย
ลมมั่งกันหัวจักต้องมาขี่ผู้ใดไหม
ดมเบิ้งหูรตี
อารมณ์ลองดู
เฮ้ย
รู้จักแล้วแหละ
ขี่ไปล่ะ
ขี้หมอลำ
คือหางสั้น
เอาไม่ได้กินไข่ต้มไง ไม่รู้คนมาจากไหนขอเสียงคนยังไม่กินข้าวหน่อยค่ะ ใครที่ยังไม่กินข้าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ
ครับ
ออกไปเหมาปิ้งไก่เพราะอย่างนี้ให้มันหมดหน่อยค่ะ ไม่รู้ว่าจุดอะไรนักหนา นึกว่าจุดไฟให้ยุให้ไล่ยุงให้วัวน่ะ
ควรคุบเลยสิ
โอ้ยไม่รู้ว่ากูกับทาสอะไรจะไหม้ก่อนกันเดี๋ยวนี้นะ โอ้ โทษด้วยค่ะ
ครับ
นายอำเภออยู่บ่ค่ะ
เอาไปนี่เด้ในอำเภอแม่
ฮะ
นี่แหละในอำเภอ
นายอำเภออะไรเหมือนเห็ดปวกตาบเลยอ่ะ
เหตุอะไรนะ
เห็ดปวกตาบ
ภาษาไทยเป็นกลางจีดิ
เห็ดโครน
เออที
โอ้ยมาเล่นไทยก็จะให้พูดไทยทุกคำเลยถอดเก็บโกกลิ้น ทุกยา
โอ้ยจุดจ้าเลยเอาให้เอาไปยังคือให้เดี๋ยวนี้
ป๋ากันกับผัวค่ะ
โอ้เลิกกันกับผัว
จ้า
ไปยังคือได้เลิกกันล่ะ
มันกัดแก้มฉันเนี่ย
ไปยังเขาคือได้กัดแก้ม
งานเงินร้อยกันน่ะเลย
โอ้ย สายเงินลอยซื้อกันยากกันเนาะมันเป็นยังไงรายละเอียดเราสุฟังกันอ่ะเป็นยังไง เอ้า มันเป็นแต่เล็กโตนจะบาดเนี่ย ถ้าเป็นยังไงอีกก็
มันพี่
โอ้ เข่าเจ้ามางามไม่ได้เกี่ยวเจ้าคือว่าใส่ปุ๋ยหวงว่าขั้นไถนั้นเขาจะงาม
บ่ได้มาจากสัน
โอ้ยนายอำเภอเบิ้งหนูเองว่าจังไหนจ้า
อยากกินกาแฟ
อยากกินกาแฟซื้อๆกะให้
ที่ให้เห็น
นั่งถ่ายอยู่นี่เดี๋ยวสิแบบมาสู้กิน
โทษนะคะ
ครับ
บนอำเภอเขาก็ให้เลี้ยงหมาเหรอคะ
ไม่ใช่หมาครับไม่ใช่หมา
ใครคะ
ลิง
ว้าย สุพรรณนะไม่ใช่ลพบุรีข้ามมาอะไรอยู่นี่
พูดไป แม่บ้านค่ะ
แม่บ้าน
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีหน้าที่ทำอะไร
ทำความสะอาดครับ
อุบา ไม่ใช่อยู่โฮมกันหมดสุพรรณเลยเหรอนี่
ไป เอากาแฟไป
มันจะไปทำในสะอาดอยู่นั้นดูแต่งตัวก็สกปรกมอมแมม เดินกายร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำยาน้ำซุปเขาไม่บูดทิ้งเลยเหรอนี่
มานั่งข่าวจิ้วเยอะดีมาก
ไปรอคิวเลยค่ะ
นิสัยค่ะ
นั่งข่าวจิ้วเยอะโอ้มาแต่เสาแล้วเจ้า
นะคะอยากมาแต่เช้ามากเลยอ่ะวันเนี้ย
สวัสดีค่ะ ประปีก่อน งานสตรีเขาตำรวจสั่งเลิก
มาครับเพ
มากับระเบียบนี่เลย มาปีนี้หวังว่าจะไม่สั่งเลิกอีกนะคะ โอ้โหคนเยอะมากเลยงานฟรีอะเนาะ ถ้าไม่เอารถเครื่องมาจอดตรงนี้จะอัดได้อีกเยอะเลย
อันปิดบิ๊กเนี่ย
14 คนรวมไหมคะ
โอ้โหเรื่องสังเกตป้าดคือแต่งตัวเซ็กซี่ใช่ไหม
เซ็กซี่อะไรคะมาเล่นในวัดในวาเขาก็ใส่เสื้อแขนยาวเลยนะคะ
โอ้ ขนาดแขนยาวด้วยนี่ ป้าดหุ่นอาลาดอยู่น้ำหนักหลายไปไหนเนาะนี่เนาะ
45 ค่ะ
น้ำหนักโตว่ะ
น้ำหนักหนีค่ะ
โอ้ยเอ้าโอ้ยเริ่มสังเกตไปนะ
อะไรคะ
เอามาคือลูกเคืองแต่เจ้าแม่
ตาถึงมากเลย
นั่นแหวงว่าลูกเคืองดิ
ใช่ค่ะ
พูดฝรั่งเป็นไหม
เคยพูดนะคะ
เอาเคยพูดงั้นพูดออกมาเลย
พูดใส่ใครคะ
เอาพูดใส่ผมนี่ไง
จะดีเหรอ
เอาดีสิทำไมจะไม่ดีพูดฝรั่งเฉยๆ บอกกับตั้งศาสตร์คนไป ถ้ามีโอกาสไป ฝรั่งเศส yes พูดเลยครับพูดเลยครับอย่าชักช้า
เอาเลยคะ
พูดเลยครับอย่าชักช้า อะไรอ่ะ
ฝรั่งคาคอค่ะ
โอ
พูดฝ้รั่งพูดน้ำด้วยไหมคะ
ไม่ต้องครับ ไม่ใช่พูดแบบนี้
หา
หมายถึงว่าเว้าเว้าเว้าฝรั่งครับเว้าเว้า
ไม่เคยว่าฝรั่งค่ะเคยว่าแต่คนไทยว้าวว้าวว้าว
บอกคนละเว้า มาอย่างไรเนี่ย
มาถ่ายบัตรประชาชนค่ะ
โอ้มาไทยบัตรประชาชน
ใช่ค่ะ
ไปนั่งถามคิ้วอยู่บนไป
ในอำเภอจะให้หนูไปนั่งกับหมาเหรอคะ
จะ หมาใช่เดี๋ยวนี้
ตั้งไงขนยุยๆน่ะ
จะ คน
คนเหรอคะ มองข้างหลังเหมือนหมาพันธุ์ผสมหมาบ้านเลยนะคะ ขอนั่งด้วยหน่อยนะคะ
ติง ติง ติง
บ้า จะมาเรียกติงติงได้ไงมีแฟนแล้วค่ะ
ไม่ได้เรียกแบบแฟน
ฮะ
มึงนั่งติงกู
บ่เบิ่งกันทีเดียวนี่
นั่งทับก็ไม่ว่านั่งทับเนาะไอ้ลูกหมา
อย่างก่อน
ไอ้ลูกหมา
ภาษาอะไรนี่
ลูกใครมา
ภาษาสุพรรณไงไอ้ลูกหมา จะเป็นลูกสาวกำนันนะ หันหน้ามาคุยกันดีๆ หันหน้ามาคุยกันดีๆทำความรู้จักกัน
ก็รู้จักกัน
สงสัยไม่ค่อยฟังภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวพูดฝรั่งใส่ กินเหมือนไข่ต้มเลยอ่ะ
คืนเดี๋ยวนี้ คืน
สงสัยตอนนี้หัวหน้าเราสบายกระเป๋านะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยไข่ต้มพ่อมาแก้บนนี่วัดเอามาให้ไม่ได้ทำกับข้าวเลยวันนี้ ลูกน้องแดกไข่ต้มกับน้ำปลาทั้งวง แกก็แกเกิน300 ฟองพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ซื้ออาหารนะ
เอ้ากินกับอะไรอ่ะ
แม่ครัวจะทำพะโล้พรุ่งนี้
เอาพะโล้มาจากไหนอีก
ไข่ต้มแก้บนไงยะ
กะทิบนโพดบนโพด
ย่า ย่าหนูค่ะ
เอารู้จักกันนะ
รู้จักกัน
เฮ้ย
แกมีรถเกี่ยวข้าวด้วย
เอาตายแล้ว
ไปดูเลย ย่า ว้าว หลวงตามาจากวัดนิคมลำนาลายปะ
มอแมน
ฮะ
ย่าเอง
ย่า
จ๋า
มุกหัวโล้นเราเล่นแล้วนะปีที่แล้วนะ
ไม่ได้เล่นมุก
อะไร
กูเม่นจริง
ย่าก็พูดสุพรรณได้อะ
ย่าก็เป็นคนสุพรรณนะ
โอ้ยไอ้ลูกล่อ
หัวย่า
ย่ามาหนูจะเลิกย่ามาทำอะไรนะ
มาอย่าง
ย่ามาทำอะไรอ่ะ
ย่ามาจะ
จดทะเบียนสมรสเหรอ
จดทะเบียนย่ากับปู่มึง
ผัวป่าเหรอย่า
ย่าที่ป่าผัว
โอ้ยมันเก่งอีกแล้ว
มาหนูจะเล่าให้ฟัง มาย่าจะพาไปกินต้มไข่
ไปคิวแรกแล้วเร็ว อะไร สวัสดีค่ะทุกคน จำดิฉันได้หรือเปล่าคะ ไม่พะนะ
บ่เคยเบิ่งหนังทีเลยดาราบ่ได้นี่เคยแสดงหนังบ่ได้นี่ จื้อซื้อไว้แล้วบ้านนี่นี่ล่ะตุ๊บตับไก่แดง
ไก่ทอง
ไก่ตั้งไป
ตกมาปีนี้ฉันมีผัวแล้วค่ะ มีผัวเป็นเท่าแก่ค่ะ
เอ้ยก็สิรวยเนาะ
ไม่ได้รวยค่ะ
แบบไหนสนะ
ทั้งเท่าทั้งแก่เลยค่ะ หัวล้านด้วย
เด้อ
คนก็มาเยอะเยอะ
ครับ
ที่จอดรถก็ไม่มี
แมน
พี่
ครับ
พี่
ครับ
ขยับรถให้หน่อยค่ะ
คันไหนครับ
คันหีค่ะ
คันหีไม่เกี่ยวกับขยับรถ
ทำไม
เดี๋ยวพี่จะยุ่ยให้ก็แล้วกัน
ในวัดในวาจะมายุ่ยอะไร
อันน้องสาว
ขา
เมื่อกี้พี่เดินผ่านมาเห็นรถหนูยางแบนด้วยนะ
คันไหนคะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงคำถามว่าล้อไหนคะ
ขอโทษ ที่ปอเปลี่ยนภาษาก็เลยหลงเลย
เอาไปเอาไปไป
เอาถามใหม่
ถามสิเอ้า
รับรองคนหัวเราะเต็มสนามเลยรอบนี้
เอาไหมเอา
เอาไป
มันจะได้จริง
ได้ เชื่อกู
ๆผ่านไปแล้วก็ผ่านไปไม่ได้ เข้าใจอยู่ไม่ได้นอนนะเนาะ
เป็นอย่างโย
โอ้ยเปิดห้อง400นกหยอกกันบนหลังคา
กูออกไปไล่แล้ว นกเอี้ยงอย่างดี19 ตัวหนูนะ
อันน้องสาว
นะ
เมื่อกี้พี่เดินผ่านมาเห็นรถหนูยางแบนด้วย
ล้อไหนคะ
ล้อเล็กค่ะ กูว่าแล้วมันจะไม่ได้ ยา
อะไร
ดูนั่นสิ
ดูอะไร
ฝรั่งพาหมามาเดินเล่น
น่ารักดีย่าชอบ
เต็ง
อะไร
มันว่าใครเป็นหมา
ว่าตัวเองมั้ง
ว่าฉัน
เออ
โอ้ยเขาว่าหยังก็ที่เป็นอันนั้นเองก็ได้
สัวคอแม่มึงเลย
ว่า มีหอดสวม
ใจเย็นๆใจเย็นวันนี้เป็นวันมงคลสมรสของเรา วันจดทะเบียนสมรส
เต็ง
อะไร
จดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วเต็งจะทำอะไรต่ออีกป้า
อุ้ยพอดีบัตรประชาชนเขาจะหมดอายุเขาจะถ่ายบัตรใหม่
จะถ่ายบัตรใหม่
ใช่
โอ้ยไม่ต้องถ่ายหรอกเสียเวลา
ทำไมอ่ะ
สักพักเต็งก็หมดอายุก่อนบัตร
ยังไม่ตายง่ายปะนั้น
ไม่ตายง่ายหรอ
เออ
รออยู่นี่เดี๋ยวเขาไปจับบัตรชิว
เออ
ในอำเภอ
ครับ
ขอให้ลูกหมาขึ้นมาบนนี้ด้วยเลย
หมาซะอีกเลยนี่
นี่ไงไอ้ลูกหมา
สองรอบแล้วอีปอบนี่
บอเป็นบ่เอาภาษาสุพรรณ
กูก็คนสุพรรณเหมือนกัน กูก็คนคือกัน
คือฉันก่อน
อันที่มึงพูดนะภาษาเลย
อ๋อเหรอ
ว่าคืออะไรไป
สงสัยไทยผสม
จำฉันไม่ได้เหรอคะ
สุพรรณกับเลยตอบโต้กันเหมือนกันนะ
จำฉันไม่ได้เหรอคะ
ใครคะ
ผู้สาวหน้าไหมคะ
ผู้สาวหน้า
ใช่ค่ะ
อีเหี้ยนี่
ไม่เกี่ยวกับมัน
รู้นึกว่าใคร
ถ้าจะด่าขนาดนี้เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ
เปลี่ยนเป็นอะไรคะ
ชื่อน้องหมูเด้งค่ะ
น้องหมูเด้ง
ใช่ค่ะ
มึงเป็นควายเหรอ
ไอ้ฮิปโป
ฮิปโปเลยจะมาตัวใหญ่แท้
ฮิปโปมันก็ตัวใหญ่สิ
ไม่เคยเห็นขนาด
เด้งทุกส่วนเลยนะคะ
นี่ไง มันเด้งตรงนี้นี่เขาเรียกหมูเด้ง
ตรงไหนคะ
นี่หมูเด้ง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 
เขาเศร้าแล้ว
อารมณ์มันพาไป
ในอำเภอคะ
ครับ
หมูเด้งมันมาด้านซ้ายหลายกว่า
จะเอา
ขอโทษค่ะ สงสัยหมูเด้งมันตกใจเสียงพลุ โอ้โห จูดใกล้หมอลำชิบหาย
แล่นลึกเลย
หลบก็ไม่ทัน
หมูเด้ง
ค่ะ
กางเกงในธรรมยานจังเลย มันก็2 ปีแล้วเนาะ สามเหลี่ยมมุมฉากเลยทีนี้
อ๋อ แป๊บนึงค่ะ
อะไรครับ
ลูกสาวตกเป บอกแล้วแต่กระเทยอย่าใส่กางเกงในผู้หญิง
อีกทางนี้หน่อยที่ปอบขนก็ไม่โกน
โอ้ย
ธรรมดาละของมันใหญ่เก็บยังไงก็ไม่มีด
นี่นั่นเป็นอะไร
เป็นย่าหนูเองค่ะ
รู้อยู่ว่าเป็นย่ามันเป็นอะไรทำไมถึง
สงสัยแป้งหนีบหี่มั้งคะ
วันนั้นไม่ดูเลย
แล้วกูจะไปไก่เกลี่ยเอง พี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าเอา กูไปสุพรรณทางไหนนี่ เป็นอะไรมาคะ
ให้จ้า
ให้ คนรู้อยู่ว่าให้
จ้า
มาทำอะไรวันเนี้ย
มาจดทะเบียนยากับผัว
โอ
ไม่มาจด้ทะเบียนยา
จ้า
โอ้ยอย่าไปเสียใจเลย
มาเสียใจจะได้ผัวให้หายาก
นี่ผู้ชายสุพรรณนี่ไม่อึด
มึงถามก็ดูที่หน้านี้เขาจะเซิงกูไหม ข่มขืนกูไม่เหมือนนอนกับศพนี่เหรอ
เผื่อเขาชอบของแปลกไง
โอ้ก็จะแปลกโพด
นี่มายินดีกับฉันนี่
ยินดีเรื่องอะไร
ถ้าฉันได้ผัวใหม่วันนี้จะมาจดทะเบียนสมรส
ได้ผัวใหม่
ค่ะ
เอ้ยดีจังผัวเธอเป็นคนจังหวัดอะไร
ผัวค่อยเป็นคนโคราช
เอ้ยใครอยู่คนละจังหวัดกับฉัน
ผัวพี่อยู่จังหวัดไหน
ผัวฉันอยู่นครราชสีมานู้น
จังหวัดเดียวกัน
ที่
จังหวัดเดียวกัน
แล้วผัวเธออยู่อำเภออะไร
อำเภอใกล้สีแจ้ง
ใครอยู่คนละอำเภอกับฉัน
ผัวเจ้าอยู่อำเภอใด
เสริงสางนน
อำเภอเดียวกันนี้
เดียวกันเดียวกัน
ที่ อุ้ยผัวเธอคงจะผมดกปกไรเนาะ คงจะรูปหล่อไม่เบาเลยแหละ
ไม่นะมีแต่รอบริม มีแต่ง่อนต่อ
อีเปรตไม่ใช่หี
เกียบกูไม่มากับเพื่อน
เอาภาษาไทยเนาะ ภาษาอีสานง่อนต่อภาษาไทยก็รอบริม
พ่อคุณดีหิม
ท้ายซอยท้ายซอย
ไทยถอย ขอโทษกูเรียนไม่จบ
จักริมเมีย
ไม่เหมือนผัวฉัน
หัวเจ้าเป็นยังไง
เดินกลางเรียบแมบแมบเลย
อุ้ยหลานเลยตัวนี้ ให้ถามแน่
ไม่ให้ก็ถามโลด
ผัวเจ้าคุยไหม
อุ้ยนอนด้วยนึกว่าหมาเขี่ยขี้
อุ้ยผัวน้องไม่เป็นแบบนั้นเด้อ
อุ้ยเป็นยังไง
ข่าว
แย่กว่าผัวกูอีก
ข่าวเลยผัวชื่อว่าอะไร
อย่าให้พี่พูดเลยพูดมาแล้วมันชอบช้ำและกำใจ
บอกเลยเห็นกันจะได้ทักทาย
บอกว่าพี่
จ้า
ผัวพี่ชื่อ วิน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 
แฟนเก่ามีหน้า
ชื่ออะไรนะ
ไอ้เหี้ยวิน
พ่อย มาซื้อคือผัวกูแท้ นามสกุลยัง
วินหัวล้าน
โอ้แมนแล้ว ไอ้เหี้ยวินมันผัวกู กำลูกกูบอกความเป็นอะไร พี่หมี
อะไร
ฉันเจอเมียเก่าพี่ด้วย
อีหน้าโยนนั่นเหรอ
โอ้ ปู่
ถ้าง่วงก็ลงมานอน
ร้องไห้
อ๋อ
ปู่พาเมียน้อยมาเหรอ
ใช่
ไหนบอกว่านอกจากย่าแล้วปู่จะซี่หนูคนเดียวไหม
โอ้
อ้าวอีนี่ก็เมียเหรอนี่
ใช่
อ้วนๆอย่างนี้มึงยัดลงยังไงนี่
จะ
เขามีคติประจำใจ
คติอะไร
ดินดีคือดินล้วน ผู้หญิงอ้วนคือผู้หญิงหญิงใหญ่ค่ะ
คนอ้วนสะดุ้งเลย
น่ารักน่ารัก
คุณผู้หญิงน่ารักค่ะ
เดี๋ยวสำนวนนี้คุ้นๆเว้ย
ไม่คุณได้ไงไม่ใหญ่อ้วนเป็นคนโพสต์ เมียมึงอ่ะวันนี้ไม่มานอนรอตังค์เหรอ
กูให้เขาไปแล้วอีเป็ด
ไอ้
ให้ไปแล้วแบบเดียวกับลูกสาวกูเลย
เป็นไง
ถึงเวลาเปิดทำการแล้วค่ะคิวแรกมาเลยค่ะ
หนูค่ะ
อ่ะคิวแรกดิ
สองค่ะ
คิวแรกดิ
นั่งให้อยู่นู่นค่ะ สงสัยแค้นไข่ต้ม
ยายยายยาย ยาย
ยายเขาเรียกเจ้า
เจ้าแล้วนะ
ยังไม่แก่ยังไม่แก่มาเรียกยายได้ยังไง
เห็นป่ะ เออเขาเรียกป้าป้า
เรียกเจสิ
เออดี
ถูกต้องหน้าฉันเหมือนกะหรี่จะตาย
เจ้า เออมานี่มานี่
อะไรคะ
เอาเดี๋ยว
ไม่อิ่มแล้วไข่ต้มจะให้ฉันไปห่ออีกเหรอ
ว่าแม่นไปห่อไข่ต้ม
นี่ยังอ่ะ
เนี่ยวัดส่วนสูงแหม่ย่าไปท้ายบัตรแหม่
สุพรรณบุรีทำไมไม่ใช้สอบปุ๋ยเหมือนเราอ่ะ
อันนี้อำเภอสัญจรออกว่าสัญจร
โอ้ก็จะจรโพด ดูด้านข้างสร้อยมันจะหมอยฝรั่งเลยอ่ะ
ไปยืนข้างหลังเขาเร็วๆ อ่ะ
ย่ามานี่
ไปบ้านได้ลูกไปเขาเด้อ
ย่าหยุดร้องไห้ก่อน
ไม่อยากเสียใจ
เสียใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เอางี้ แล้วหนูจะร้องเพลงให้ย่าฟังเผื่อย่าจะอารมณ์ดีขึ้นเนาะ อ่ะ
โอ้ย
น่า จะบอกน่าจะบอกเสียตั้งนมนาน ปล่อยให้เราฟันมันทอดสะพานไว้ตั้งสี่เสา อะไร
ตอนย่าฟังพุ่มพวงร้องเขาไม่ได้ร้องอย่างนี้นะ
ของพุ่มพวงน่ะรักคุด
อันนี้อะไร
รักตุ๊ด
มีหน้าล่ะมึงหมดเงินเยอะ
อ่ะเดี๋ยวดีๆถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไปครับอ่ะหนึ่งสองสามถ่ายได้เลยโอ้ เฮ้ยหันไปทางนี้คือไปยืนทางหลังเขาหมดอ่ะ
โทษค่ะคาให้อยู่
โอ้ย นี่ไปยืนที่บนไป ข้างบน
ค่ะให้
อีเตี้ยเตี้ยเนี่ยมายืนกับข้างเขาด้วยนี่
ไม่ยังไง
ย่า ย่าเป็นอะไรคะ
อย่าเอาย่ามายืนตรงนี้
ทำไมอ่ะ
ย่าเห็นหน้าเขาแล้วย่าทำใจไม่ได้
โอ้ยเพราะวันนี้ก็เสียดายทีเดียวนี่
ไม่เสียดายได้ไง บูหนูแกดอใหญ่เนาะ
วะ
จอใหญ่มาก เกลียดมากเลย
อ่ะอันดับแรกถ่ายรูป2 นิ้วก่อนนะ
ฮะ
ถ่ายรูป2 นิ้วก่อน โอเคเข้าใจนะถ่ายรูป2 นิ้วเตรียมตัวถ่าย1 2 3ถ่ายเลยว้า เฮ็ดอีหยังตัวนี้
อะไรอำเภอบอกถ่ายรูป2 นิ้ว้
โอ ยบ่แม่น2 นิ้วจังตีเขาจะมาตัดเอาดอก
เหรอคะ
เอาไปให้เอาหน้าพุ่นน่ะแม่ หน้าบึ้งเกินไปยิ้มได้นิดนึงแต่ไม่ต้องเห็นฟันนะ
ยิ้มได้ไม่ให้เห็นฟัน
เตรียมตัว1 2 3ถ่ายโอ้
เดี๋ยวหนูจัดการเอง เฮ้ย มึงจะถ่ายดีๆไหม กูยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยอะหมา เดี๋ยวดีๆโธ่
คือออกชัดแต่ว่า
อีสัตว์
พูดภาษาธรรมดาก็ไม่ชัดเสียไปพูดสุพรรณ
ชัด
อย่าไปล่อแร่นะเนี่ย
คะ
ผู้จัดการพระเอกท็อปนารากรนั่นเนี่ย
ใครนะ
ผู้จัดการพระเอกท็อปนารากร
ทำไมไม่จัดการตัวเองให้มันดูดีก่อนเนาะ
ได้แค่นี้แหละ
ไม่น่าล่ะช่วงเมื่อกี้นรากรได้เข้าโรงพยาบาล
ทำไม
ก็มีผู้จัดการเป็นเชื้อโรคนี่ไง
มึงก็พูดไปเนาะ
อ่ะเตรียมตัวถ่ายอ่ะ1 2 3ถ่าย เดี๋ยวจะเถียงได้เลย
นายอำเภอขา ถึงเวลาพักเที่ยงแล้วค่ะ
เอาพักเที่ยงกินข้า
พักเที่ยง
ว
อย่าเฝ้า
ยัง
จดทะเบียนสมรสในคอยก่อน
เอากินข้าวคนจังมาจด
แป๊บเดียว
เฮ้ยไอ้กินข้าวเลยเที่ยงมาได้
เป็นไร
เอ้าไอ้เป็นเบาหวาน ป่วยได้เลยเนี่ย
เบาหวานนี่อดข้าวไม่ได้
เสียยาเบาหวานให้ได้ละ
ฉีดใช่นะ
นี่สายปืนนี่ไง
บอกไทยสายบือมา โอ้ยขี้เดียด
พูดไทยก็แข็งแรง
พร้อมไป
พร้อมแล้ว
พร้อมเด้อ1 2
กินข้าว กินข้าว
เก็บแต้มขาไฟ เก็บแต้มขาไฟช่วยมาเนี่ย เอาไปก็ไปแท็กซี่
โอ๊ย
หัว
เราไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกัน
ไม่ต้องเสียใจหรอกลูกปู่ไฟดีแล้วปู่ไปเป็นของเขาแล้ว
หนูไม่ได้ร้องไห้กับย่า
มึงเป็นอะไร
อะไรปากหลังก็ไม่รู้ เอา มันเป็นอะไรอ่ะ
เป็นง่อย
ทำไมถึงเป็นง่อย
เข็มแท่งกูนั่นเด้
เอาเข็มปักแล้วเป็นง่อยเลยเหรอ
เอาหนูต้องเป็นนะนี่ลูกเร็วๆ
ไม่หนูไม่เป็นหนูอายคน
เป็นก่อน
จะมายังไงเข็มแทงแล้วต้องเป็น
ไม่อ่ะดูสิเกมีแต่คนหน้าตาดีๆกูไม่เป็นนะกูอายเขา
เป็น
ไม่เป็น
หัวหน้าบอกว่าผู้ใดเป็นเพิ่นคืนค่าโตให้
เอาได้ขึ้นค่าตัวรวดดีอุ้ยดีให้
ใครบอก
อ้าวพ่อเปียบอก
บอกว่าไงนะ
ผู้ใดเป็นง่อยเพิ่นคืนค่าโตให้
โอ้ยปวดแขน
ปวดบางไหนบัดนี้
ปวดฝั่งนี้อ่ะปวด ทำไมกูเป็นอย่างนี้
เนี่ย
ทำไมมึงเป็นนิ่มๆอย่างนั้น
ทำไมมันจังจังอย่างนี้
เป็นง่อยอะไรเหมือนคนฟ้อนบั้งไฟเลยมึงอ่ะ
อ้าวเป็นง่อยอะไรตรงนั้น
โอ้ แต่แล้วช่วยด้วย
น้ำ มึงก็ยังคักแท้